But if you need me, let me know.
สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกันในเกม Half Dead สอง part ที่สองแล้วนะฮะจาก part แรกที่เราผ่านมาแล้วสองด้านนะสองด้านปะสามด้านนะไม่ใช่สองด้านขอโทษนะขอไป
ครับผม
สองสองใช่ไหมหนึ่ง
สอง
ด่านนี้
กับสอง
ไม่ใช่สาม
ด่านชั้นสามด่านนี้ชั้นสามครับ
อ่าอาจารย์สามโอเคไปมันต่อ จากที่
โย
มาครับ
part ที่แล้วนี่น้องโจคนฆ่าเพื่อนเรานี่ทำร้ายเพื่อนไปสองคนแล้วนะครับ
โอ้โหไม่ตายก็ดีเลยพี่แค่บาดเจ็บบาดเจ็บสาหัส
ไปอย่างรวดเร็วเลยครับครั้งนี้ด่านนี้น่าจะโหดขึ้นเยอะนะครับ
แบบแบบ
ใครโยนนะพี่เอง
รองเท้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยเห็นไหมมันดูไฟ
เออมึงเร็วๆอ่ะ
ปลอดภัย เสียงอะไรปะเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
วาย
ย
ระวังระวังระวังอย่าไปใกล้มัน
เดี๋ยวเรื่อยเดี๋ยวเรื่อย
มันเห็น
วาย
อะไรต้องใจอะไรเนี่ย
ว้าย
ไม่ไม่เอาห้องนี้ไม่เอาห้องนี้ยากไป มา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  มันอยู่ข้างมุมนั้นไม่ต้องห่วง เอ้า
อ่ำเช็คให้ว้า เสียงเท้าเว้ย
โอ้ยดีไม่วิ่งเข้าไปแล้วเนี่ยเก็บดิเก็บไปเก็บ
เดี๋ยวก่อน
เก็บรองเท้า โอ้เราต้องผ่านห้องนี้จริงเหรอเรากลับไปห้องเดิมเพื่อ
เออแม่งโคตรโคตรกังอ่ะ
สภาพทางนู้นนะมันยากมากเลยมึง
เอาอะไรล่ะพี่บนเออเราเราไปบนที่หมดก่อนไหม
โอ้ยเดี๋ยวเชื่อนนะ
เอาเฉยเลย
ผมผมผมว่าผมว่าเราแบบเราไปเราไปแบบ
เอ้ยเออเราดูฝั่งนี้ก่อนไหม
ทีละแถวดีกว่า
อ่าได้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 
เออเทียแถวอะ
จะแบบ
ว้าดีได้สารไม่มาฝั่งนี้
อืม <laughs> เอาอีกแยะไม่นัดกันทุกทีอะ
เออ
พี่
อะไรครับน้อง
ใครเจ็บมากสุดเอายาไปครับ
พี่มีแบนเดดอะ
พี่ด่ะพี่ด่ะพี่ด่ะ
ผิดพี่พี่อะ
เอาเป็นกูนะ <laughs> กูเจ็บอะนะ ปลอดภัยจริงเปล่าไม่ใช่มีอะไรหล่นมาทับมึงตายไหมนะ
พี่ก็ว่าไป
น้องพัดน้องพัดทอฟอร์ม
เยดเดอร์
นี่ ฟอร์มาพัดผู้โชคดีเปิดเช็คนี้ก็เพื่อเจอ เออไป
เช็คเทียแถวเลย
ล้างเรียงไปเลยเรียงไปเลย
มาทฟอร์ม
มีโดนด้วยวะมีโดนด้วยวะโดนปล่อยระเบิด
คิดดูไอสัตว์ไม่น่าไม่กล้าไปเอา
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
โว้
อุ้ย มีรองเท้าเก็บที่ไหนบ้างเนี่ย
รองเท้ากู
มาทางนี้ดีกว่ามาทางนั้น
นี่ไงนี่ไงนี่ไงรองเท้าเนี่ย มีไอ้เคระวังตกน้ำตายนะ
เฮ้ยไม่มี
พูดเที่ยเลย
ใครไม่มีใครไม่มี
โอ้ย
โอ้ย
โอ้โห
ทางนู้น
เคเจอแต่เค ไอ้โจถอยดิกูตกเค
บอดี้บ็อก
<laughs> มึงอย่าบังกันดิใครโยน
เนี่ย สำรวจไม่ใช่เหรอ
เรามากันแล้วพี่
เอ้าเคยมาแล้วเหรอ
เอ้าใช่ดิเฮ้ยเดี๋ยว
ห้องนี้แหละไอ้เหี้ย
มีมีโดนทิ้งระเบิดไฟ ปลอดภัยแต่ระวังโดนทิ้งระเบิดไฟ อุ้ยลงมีดด้วยลงมีดด้วย
โอ้ย ไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัย
นี่นี่ผมว่ามาทางนี้มามาเราตรงลงไปดีกว่ามั้งพี่มัน
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
รอรอ
จะได้แบบเป็นแถวเป็นแถวอะ
ใจเย็นให้โดมตกก่อน
ไอ้โดนก็ไม่ยอมทิ้งโดนเออทิ้งแล้วโอเคเดี๋ยวเปิดอันนี้ดิ มีอะไรไหม โอ้โหไปเถอะ <laughs> ยังเถื่อนนะทางนู้นนะ
ไอ้
เฮ้ยไฟไฟไฟลองไฟ
เหี้ย ไฟสัตว์กับโดนกู
ไฟแม่งลุกมานี่เลย
โดรนโดรนกระสุนหมดแล้วไหมอะ
หมดแล้วหมดแล้ว เอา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 
หาเรื่องหาเรื่องเอ้า
เอา
พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นถือว่าขอ
พี่ครับพี่ พี่เมาอะไรครับ
ฟานเจมใจเย็นถือว่าขอฟานเจม
ไม่ ตอนตอนแรกอ่ะ
ขอเป็นทุกคน
ผมแบบเห็นว่าแบบ ที่บอกว่าไม่โดนกระสุนแล้วผมก็เลยเข้ามาเลย
อืมดีสัตว์
ใช่ คนเมา
ฟานเจมใจเย็นถือว่าขอ
ระวังตีนนะระวังตีน
ควบไปฝั่งนู้นก่อนเฮ้ยไอสัตว์สำรวจฝั่งนี้มาก่อน
ไม่ห้องไม่ไม่มีปลอดภัยสักห้อง
เอ้ยฝั่งมันตันแล้วนะ
ไม่เป็นไรหรอกไปได้อยู่ละ โอ้ยไม่ได้เลยว่ะเราไปเราต้องผ่านเลยเนี่ยจริงๆอะ
อ้า
แล้ววิแล้วมึงเข้าไปทางโน้นด้วยนะมึงแม่งมึงบ้าปะเนี่ย
ไม่บ้าไม่บ้าไม่บ้า
บ้าพลัง
ใจมันถึง
ไปได้จริงเหรอเย็ดเคเอาเรื่องว่ะ
มันไปไงอ่ะ
แม่งไปได้ว่ะ มาแล้วอ่ะ
ใจมันถึงโทษที
อุ้ยโดนแน่นอนจัดเลยมียาด้วยใครเอายา ใครเอายา
อ่าเอาเลย มันน่าจะแบบนั่งเหงาอะ
อืม เฮ้ยเฮ้ยดูห้องนี้ดิเฮ้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วห้องนี้ห้องที่ผมเปิด
เฮ้ยเฮ้ย
เจอเนี่ย
ตอนแรก
นี่มันเป็นกระโหลกคนเหรอ
ไปนู้นต่อครับ ใช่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 
โอโน่วะห้องนี้มีคนโอโน่วะ
โอ้โห
ออกแล้ว
บ้าห่า
อุ้ยระวังมี missile ด้วยนะระวังนะลองโยนเข้าไปดิ
อย่าอย่าสัตว์เดี๋ยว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 มัน
เอ้ยเราลองไหมล่ะเพราะมัน
เดี๋ยวเหมือนได้ของเดี๋ยวเหมือนได้กล่องของขวัญไอ้สัตว์
มันมันคง มันก็ไม่มาถึงของกล้องเนี้ย
เราต้องผ่านมันไปไงอย่าไปโดนตัวมันดิ
เออ
เอาวิ่งเข้าไปเฉยเลย
ไม่รู้ไม่มีไม่มีผมเชื่อใจมัน
ระวังมันระเบิดนะอย่าไปยุ่งกับมันนะไอ้โจคนฆ่าเพื่อนอย่านะ
โอเคโอ
ขอร้อง
เออโจ
เคพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกออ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 กเร็ว
เฮ้ ย
เอ้ยเจอเจอทางขึ้นเจอทางขึ้นเจอทางขึ้นแล้ว ไอโจขึ้นไปแล้วไอ้เหี้ย
เอาเหี้ย อุ้ยกูรอด โอ้ทางขึ้นเจอโคตรไวมีมีลูกไฟบรรลัยกันอะไรด้วย
ไปแล้วไอ้เหี้ยขึ้นไป
เดี๋ยวนะไอ้นี่ไอ้ไอ้ไอ้นี่ตัวอะไรเนี่ย
ไปแล้ว
เลยขึ้นไปเลย
รอดแล้วครับท่านผู้ชม
เฮ้ยติดผมติดผมติด
เรามาอีกด้านแล้วนะตอนนี้เอายาเอายาใครเอายาใครเอายาใครเจ็บสมพงษ์
ผมหกห้า
โอ้โหร่าง
ทำไมวะ
ท่านผู้ชมครับ
ร่างกายร่างกาย บาดเจ็บอะ
ผมขอเวลาสักครู่นะผมแกะขนมจริงไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
เอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน่ะระเบิดเวลา
นาฬิกาบ้านกูเอง
เวลา นะครับท่านผู้ชมครับเราจะกินขนมแล้วเล่นไปด้วยนะฮะ
ครับผม
อร่อยฮะ ไปต่อ
อืม
จีน่าโอเค
อร่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ผมผมพาเราสำรวจไปแถวดีกว่าพี่ เรียง ไม่มีไม่มี
ทำไมห้องนี้มันดูหนาจังอะอ๋อหรือที่ประตู
รีบบอกเลยสัตว์รีบบอกเลยไม่มีอ่ะ เอ้ยเอ้ยอะไรแดงๆอ่ะ
นี่ไงทางขึ้นไงมันปิดอะ
อ่าขึ้นไงพี่เดี๋ยว อืม ไปถูกทางแล้วแหละ
ไป รองเท้าหมด
ฉันเองเดี๋ยวฉันเองตาต่อไปเดี๋ยวฉันเอง
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เสียงวุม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 เสียงอะไรวะอุ้ย
นี่อ่ะเสียงเคี้ยนี่อ่ะ
โดนนี้ระเบิด
อย่างนี้เปล่ามองมองถึงมองอ่ะ
มีระเบิดด้วยว้า
ปลอดภัยปลอดภัยได้อยู่อันนี้มันไม่ทิ้งตัวมาระวังระเบิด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 
ไม่เคยฟังครับพี่พูดอ่ะ นายพานพานเจมพูดไม่เคยฟังอ่ะไปรอระเบิดดิ
เอ้าแล้วมึงบอกไม่เคยฟังอะไรกูไปล่อเนี่ยนะ
ไม่บอก กูเนี่ยมาล่อเนี่ย
รอระเบิดเลย เอ้า
ผมบอก
โจรองเท้าหายไปไหน
อะไรอ่ะ
ระเบิดลงแล้ว
ไอ้นี่ไง ไอ้เนี่ยตอนตอนห้องแรกไงพี่
<laughs> ยัง
เสียงเคี้ยอะไรดังโป้งโป้ง
ยัง อืม
เอ้ยเอ้ย
อ๋อ
แม่งไม่รู้ตัวด้วยสัตว์ระเบิดลงแล้วก็พูดอยู่
รถรถสิบรถสิบไม่เป็นไร
เบอร์อะไรเนี่ย
แต่ละท่าน
<laughs> มึงอ่ะมึงคนเดียวเลย
อ๋อ
ไป
ไม่ค่อยโสภาเลยว่ะ
ตรงก็โซ่พา
กูเองกูเองเอ้า
ปะ แล้วอยู่แหละ
ก็ห้าวเกิน
อะไรอะไรข้างบนวะ
ไม่มีอะไรอะมาได้ แล้วมันรองเท้าเรื่องคนละคู่สองคู่นะ โยทำรองเท้าให้ไปได้นะ
ไอ้นี่ไงตอนไอ้ก่อนกด
ที่ผ่านแล้วรองเท้ากูไม่เหลือเลยพี่
โยชิเอายาโยชิโยชิเอายา
เฮ้ย เฮ้ย โอเคพี่
ออกมาเถอะไม่ปลอดภัยวะมีกล้องขวัญด้วยใช่ไหม
ในในยาตรงไหนพี่
กูอยากได้รองเท้าอ่ะ
เฮ้ย
จะรอดไหมวะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
เขาเขาโดนเขาโดนเปิดเปิดไฟถึงสวิงกิ้งเหรอ
เกือบตายเฮีย
เดี๋ยวฉันเองไม่ต้องมายุ่งกับฉันแล้วนะเดี๋ยวฉันเอง
คนละข้าง ต้องห้องนี้แล้วล่ะอะไรเงี้ย เวท
เฮีย
วีดวีด
เฮ้ยกูมาแล้ว
เว้ยเอาไว้ห้ามเข้าไปแข่งเหรอห้ามเข้าไปแข่งก็กูจะตาย
อ้าวอะไรวะเนี่ย
กูกูเยอะไปได้
ตายแล้วมึงก็เพิ่งโดนไป
โอ้ยวีด
โอ้ย
จะตก
สีเร็วๆรีบเดิน
เดินแล้วโอ้โห
โอ้ย
แบงนู้นดันไปไปดิ
ไอ้ดามไป
ไปไปไปเดี๋ยวดิโอ้ยเกือบเกือบ
ไปดิ ไป ลีลาจังวะ กูเองปืนใหญ่
โอ้ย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 
อ้า
อ้า
เอ้า
ไม่
เลือดเอ้ยตายเลยเหรอ
ทุกคนครับผมตายแล้วครับ โอเคเรามาดูเพื่อนฝูงเราดีกว่า
ตายแล้ว
เอาเย่ละ
ครับ
เดือดดันน้ำ
พีด
เฮ้ยเฮ้ย
น้ำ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  ทางนี้ต่อนะครับท่านผู้ชมเราเสียคนที่สำคัญ
โอ้ยโอ้ย
ไม่ได้แดกกูหรอก
หลบเก่งหลบเก่งดีมชอบ
เลือดเลือดผมเหลือสิบหก
โอ้แต่ละคน ทำไมกูเก่งคนเดียวเลยวาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตกเบาเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเบา
เฮ้ยเฮ้ยระเบิดอีกไอ้สัตว์เลยเอาตาย
โอ้ยขาขาดขาขาดขาขาด
อ้าว
โอ้ย ท่านผู้ชมครับเหลือผมคนเดียวแล้วนะฮะณบัดนี้นะครับผม
ไป ความหวัง
ความหวังของหมู่บ้านอยู่ที่ผมนะฮะ
ความหวัง ความหวัง
ผม จะต้องทำให้ได้นะครับ
อ่า
ผมสัญญาครับผมจะไม่ทำให้พวกคุณผิดหวัง นะครับ อ้าวแม่งปลอดภัยด้วยวะแล้วทำไมเดินวนมาทางเดิมวะ
<laughs>
แม่งเอ้ยชีวิต โอ้โหแล้วเดินกลับด้วยนะ
อ๋อครับตอนนี้ชายคุณเจมส์เขาได้เข้ามาในห้องห้องหนึ่งซึ่งรู้สึกเหมือนจะอันตรายมากเลย
เขาปลอมนะครับวันนี้
แล้วเหมือนจะหลบเลื่อยเขามาเขาทำหน้าตกใจเขาจ้องแล้วเขาก็เดิน ผ่านเลื่อยเข้าไปเขาเดินเข้ามาเปิดประตูห้องนี้เขาต้องเช็คว่ามันมีอะไรหรือเปล่า
สบาย <laughs>
ใช่แล้วครับพรานเจมส์เขาเสียรองเท้าไปข้างหนึ่ง
ไม่น่าเชื่อพวกมึงเลยไม่น่าเชื่อไอ้ฟูนั่นเลย
พรานเจมส์เขาเดินเข้ามาเจอศพผม
เฮ้ยพี่
เกือบโดนแทงพรานเจมส์พรานเจมส์เข้าห้องมาเจอห้องนักประดาน้ำพรานเจมส์ถอยก่อน
แรงดันน้ำ
เลือดดื้อ
น้ำยังแรงโอ้ย
เอ้า
พรานเจมส์ได้เจอเลือดพรานเจมส์ได้เจอเลือดเขาจะเก็บหรือเปล่า เขาจะเก็บไหมพรานเจมส์
ไอ้ขบวนแม่งมีระเบิดไฟด้วยเก็บอยู่แล้วมีรองเท้าระเบิดไฟโอเคได้อยู่
พรานเจมส์ พรานเจมส์พรานเจมส์พรานเจมส์เข้าไปหยิบเอื้อมแบเดต ชี้ชี้อะไร ฉันพรานเจมส์ชี้อะไร พรานเจมส์เขาได้หิวเลือด
กองผ้ากูดูเดือดชิบหาย
มาครับตอนนี้พรานเจมส์เขาได้เจอห้องหนึ่งเขาได้เปิดเข้าไปเจอลาวาถอยมาก่อน ถอยมาก่อนแล้วเปิดประตูอีกที เจอเพื่อนฝูงเพื่อนฝูงที่มีระเบิด
อ่าแล้วว้าย
พรานเจมส์หลบได้พรานเจมส์รีบวิ่งอย่างรวดเร็ว พรานเจมส์ครับระวังระเบิดพรานเจมส์ระเบิด
รอดแล้ว
ยอดครับตอนนี้พรานเจมส์เขาได้ฉิวเฉียด เขาเป็น
ผมยังรอดอยู่ครับตัวนี้
มนุษย์สุดท้ายที่รอด
โอ้ยเฮียโคตรเก่งอ่ะคนอะไรมันเก่งขนาดนี้วะ
เขาเป็น พรานเจมส์ได้ทำการพันผ้า พรานเจมส์เปิดประตูเข้าไป แหว
โอ้
ทางออก ฟืบชั้นสุดท้ายนะครับพรานเจมส์
นะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็
มึง
เอาคือเอาคือคือคือมันต้องรอดชั้นนี้ด้วยเหรอ
ถึง ชั้นสุดท้าย
เอาเฮ้ยผมรอดพรานเจมส์ผมรอดพรานเจมส์
อะไรอะไรเฮ้ยฝืนว่ะฝืนว่ะเฮ้ยเฮ้ย
พรานเจมส์ข้างหลัง พรานเจมส์ พรานเจมส์ ผมมาแล้วพรานเจมส์ผมคนแบ็ค
เฮ้ยช่าง แอร์กูมาแล้ว
What the fuck ไอ้ชายหนุ่มเด็กวัดล่ะ
เด็กวัดอ่ะ
ไประบาดกับเขาอ่ะ
เด็กวัดไม่เกิดไม่เกิด
โอเคมันเจมส์เราจะไปทางไหนก่อนดี
ผมผมเองผมเองผมเดี๋ยวผมผมโยนเองมันต้องมันต้องโยนให้ผมผมโยนเอง
เอาเอาผม
ไป
อ่าเคลียร์เออไม่เคลียร์ไม่เคลียร์
อะไรอ่ะไม่คุ้นเลยนะอุ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
โอ้ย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 
เย
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
้
ไอสัตว์โผล่มาโผล่มาโคตรโผล่มาโคตรน่าตกใจเลยยี่ดีโผล่เข้ามาปุ๊บ
รองเท้าใครเอา
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยคนน่ากลัว กูไปไม่ได้ไปไม่ได้หนาจัดเลยไปไม่ได้ทางนี้เอาปลอดภัยเน้นปลอดภัยพวกเรา
มาไม่ได้มาไม่ได้ นี่ เราจะเสียใครไม่ได้อีกต่อไปโอ้โหเหมือนไอ้เมื่อกี้เลยไอ้เหี้ย
เอา ลองลองเสียงไหมอ่ะ
อ้าวยัดไส้
กล้ากระโดดกันปะล่ะ
ไม่กล้า
บอกไม่กล้าแต่มึงไปนี่คนแรกเลยเหรอ
โอ้โหย โอ้โหย
ไอ้เชี่ยตรงนี้ลืมไปสัตว์มันมีมันมีระเบิดเหมือนเดิมเฮ้ยมึงอย่าบังกูดิดำ
โอ้โห ใจเย็นๆเดินกันทีละคนอย่าเดินพร้อมกัน
ห้องนี้ได้ห้องนี้ได้ห้องนี้กัน
รู้ยังไงมึงโยนยัง
เช็คเออมึงโยนยัง
ได้จริงวะ ไม่กล้าไป ฮึบ
ไปเลยพี่
โอ้ย
ชิบชิบเปิดประตูไม่ได้ไอ้สัตว์
ทางนี้ที่มาทางนี้ไปทางนี้กัน ฮึบไอ้โจ๊กเปิดประตู คุณครับ
ไปเลยพี่
ฮึบ
มามาเอ้ย
เฮ้ย
มาเลยเฮียเว้ย
โอ้ย
เกือบตาย
ชีวิตเนาะ
เราเปิด
วีอาร์ใครเอา
ลบกันลบกันลบกันเอาเลยเอาเลยเอาเลยเต็ม
กูเองกูเอง
มือสองข้างไปฉันเอง
โยนยังอ่ะ
ฉันเองแรงดัน
ปลอดภัยไป
แรงแรงดันดันน้ำ
น้ำ แรงดันน้ำ
เอา ได้อยู่ โอ้แล้วไม่มีไฟฟ้าด้วยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เหี้ยปืนปืนปืนแช่แข็งระวังระวังปืนแช่แข็ง
โอ้ยโอ้ยไฟฟ้า
เอ้ยช็อตช็อตช็อ
โอ้ยไฟฟ้า
ระวังปืนแช่แข็งระวังปืนแช่แข็ง
ตช็อต
เร็วเร็วรีบเปิดรีบเปิดรีบเปิด
ไม่เปิดประตูไม่เปิดวะระเบิดอีกระเบิดอีกอุ้ย
โอ้ยไปไปไป
โอ้ยช็อต
โอ้ยฉันจะตายฉันจะตายฉันจะตาย
ไอ้ ไอ้ ไอ้
โอ้ยช็อต
เอ้ย เจอกัน
เริ่มหนึ่งยี่สิบสี่
เจอกันทุกคน
น้ำ
เหี้ยตกน้ำตายแล้วมั้งนะ
เอ้ยเดี๋ยวผมมาแป๊บขี่แป๊บ
โอ้ย
นี่กูตายเพราะด่านไอ้เหี้ยนี่เลยตายเพราะไอ้เหี้ยนี่เลย
ชิบหายแล้วเหลือกูคนเดียวอีกแล้ว
โอเคครับ โอเคครับผมอยู่กับผมนักพากย์คนเดิมนะครับซึ่งผมก็โดนน้ำฉีดลงน้ำตายนะครับงงเลย โดนน้ำโดนน้ำฉีดใส่บ่อ แล้วผมก็ตกบ่อจระเข้นะครับผม
จังหวะนี้นะโอ้ย
เอ้ย คุณคุณไม่รีบเช็คเหรอมันตรงนั้นมันเข้าไปไม่ได้มันเป็นน้ำคุณ
อุ้ย ยาอยู่ไหนวะหายาเนี่ย
มันมันเป็นน้ำเข้าไม่ได้
ข้อนี้รู้สึกว่าจะเป็นจระเข้มั้ง
ไม่ยอมตายหรอกนะ ไหนๆกูมาขนาดนี้กูไม่ยอมตายง่ายๆหรอกนะบอกเลย นี่ดูคนเก่งเขาเล่นอย่างนี้นี่ นี่เราเก่งท้องเลยทีนี้ <laughs> เจ็บท้องเลยครับท่านผู้ชม
ว่าฮ่าป่าย้าย
โอ้
ว่าฮ่าเชียว
เหลือเหลือสามสิบเจ็ดนะฮะ
แล้ว
อะไรอ่ะ
มีคนบ่นเฮียอะไรอีกแล้วน่ะ
ได้อยู่ ทุบอะไรอยู่มันระเบิดอะไรสัตว์ ทุบเล่นอยู่ได้ จะตอกแม่งเลย
มาอีกแล้ว
No no no
เชื่อตกใจ ปลอดภัยปะวะ โอ้โหเหี้ยปลอดภัยที่สุดที่เคยเข้ามาแล้วล่ะ ไม่เคยปลอดภัยอะไรขนาดนี้นะฮะท่านผู้ชม เชื่อไหมเดี๋ยวพาชนะ เชื่อปะล่ะ
ครับผม
เชื่อได้เชื่อได้พี่
เชื่อผม
ห้องนี้แหละผมเชื่อแหละห้องนี้
ผมไม่เชื่อละ
อุ้ย
ห้องนี้มีคนโดนเผา
ไฟไหม้
ห้องนี้มีคนโดนเผา
<laughs>
ห้องนี้นะครับห้องข้างหน้านี้ นี่ไงห้องโล่งๆเช็คสักหน่อยจะเป็นไรป้าย
มันไม่มีรองเท้าแล้วเลย
งั้นอย่าเพิ่งไปดีกว่าไหม ดูคนรอบข้างก่อนเฮ้ย เฮ้ย
ปลอดภัยแล้ว
มีรองเท้าอยู่ไม่ใช่เหรอข้างหนึ่ง
ใช่ มีครั้งหนึ่งเมื่อกี้โยนไปแล้วไง ไม่เหลือแล้ว
<laughs> ห้องนี้แหละ ห้องนี้พี่เดินเข้าไปเลยไม่ต้องห่วง มียา
โอ้ ลาก่อนครับ
เรียบร้อยมียา โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็
อะไรวะ มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
พี่ลองหามุมดีๆเผื่อรอด
คืออะไร
โอ้
จนดูด
ไปพี่จบไปพี่ บอกปลาคลิปเลย
โอเคครับท่านผู้ชมครับ เราก็ทำภารกิจไม่สำเร็จนะ แต่ part หน้าเราไม่พลาดแน่นอนนะครับผม part นี้ก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกัน part หน้านะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องน้องๆผมด้วยนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมฮะ ไปแล้วครับผม ไปเจอกัน part หน้านะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม